ตอนนี้เราก็อยู่ณ ภูทอกเอ่อจังหวัดบึงกาฬนะครับผม ซึ่งตอนนี้ เราอยู่ณ เอ่อ ถ้ำอะไรก็ไม่รู้นะครับจำชื่อไม่ได้ เราไม่ได้ สอบถามข้อมูลจาก ท่านเจ้าหน้าที่ นะครับผม ตอนนี้ เราอยู่ณภูทอกนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูข้างนอกกันนะครับว่าวิวจะสวยขนาดไหน ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ณ ตรงผานะครับผม ผานี้มีความลึกน่าจะนะครับ ไม่ต่ำกว่า สิบเมตรได้นะครับผม เรา นี่ครับผานี้ ลึกมากครับ ไม่ต่ำกว่าสิบเมตรได้ครับ ตอนนี้ เราไม่สามารถมองเห็นได้ เพราะหมอกมันเยอะนะครับ นี่นะครับผมผาที่ว่า ลึกสิบกว่าเมตรได้นะครับ นี่ครับนี่ครับ ลึกมากครับ มีพระอริยะรูปเดียวครับที่ว่าสามารถทำได้นะครับผม ผมหมุนตัวไปเช่นหมูนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ หมอกหนามากครับ เราอยู่ที่ความสูงสักประมาณ โลนึงได้นะครับผม หมอกหนามากครับ หมอกหนา ครับผมตอนนี้ก็ขณะเวลาตีห้าครึ่งแล้วครับ มีอากาศก็มี หมอก เหมย เยอะครับ เต็มไปหมดเลยครับ รอบทิศทัศน์ของเรามีแต่ ลมครับ แล้วก็แวดล้อมไปด้วย หมอกนะครับ ตอนนี้ท่านคงอาจจะไม่เห็นนะครับ ท่านต้องมาสัมผัสด้วยตัวเอง ท่านถึงจะรู้ว่า สวรรค์ อยู่ ในโลกมนุษย์ก็มีจริงครับ โอ้ยลืมอีกแล้วลืมหมวกพากันมานำจัง สวัสดีครับ ตอนนี้เวลาก็ ใกล้จะหกโมงแล้วครับบนเออบรรยากาศก็ ดีนะครับ หมอกลงเยอะครับผม ตอนนี้เรา น่าจะอยู่ชั้นหกของภูทอกนะครับผม เรา จะลงไปข้างล่าง ชั้นห้า แล้วเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ ไป ชั้นเจ็ดกันนะครับ เดี๋ยวครับผมมาครับ เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยว จะ ลงไป ชั้นล่างกันแล้วนะครับ ตอนนี้บันไดค่อนข้างลำบากหน่อยนะครับผม บันไดนี่มันเป็นที่ว่า บันไดมรณะก็ว่าได้นะครับ เพราะว่ามัน เป็นบันไดที่สูงชันแล้วก็ลำบากด้วยครับผม ในการเดินลง ยากครับ ภูทอกนี่ผมจะลืมบอกอย่างหนึ่งนะครับผมภูทอกเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ไม่มีวันปิดครับ ครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในชั้นห้านะครับ เดี๋ยวเราจะดูตรงหน้าผากันนะครับ ครับผมตอนนี้ เราก็อยู่อันนี้นะครับ เนี่ยอยู่ตรงหน้าผานะครับแต่มันจะมีทางลงเดินไปอีกนะครับ ใครที่ว่าเป็นโรคหัวใจ ไม่ควรมานะครับ จะฟังว่า ครับนี่นะครับก็ อย่างที่ผมว่าเลยครับ แถวนี้มันอันตรายครับ คน ส่วนมากถ้าใจไม่แข็งจริงๆเขาไม่กล้ามานะครับ
ถ่ายวิวตรงนั้นด้วยโอ้ย
นอนครับ วิวนี้มันจะเป็นวิวที่ว่า เอาตรงๆนะครับ ในหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์จะมีคนกล้ามาเหยียบตรงนี้แค่ พันห้าคนครับ อีกห้าร้อยคนเขาคงไม่กล้าครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็น ขอบผาที่ว่า อันตรายอะครับ เออง่ายๆ แต่ใครน้ำก็เยอะนะครับ นี่ก็ทางครับผม ทางมาจากชั้นสี่ครับ ยากครับ นู่นครับ ชั้นสี่นู่นครับ มันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นบันไดล้อตามหน้าผามานะครับ แล้วก็ เอาไงดีครับ ดูครับวิว รอบบรรยากาศ ภู นู่นครับ มองไปไกลครับผม นี่ ไก่ปลาล่า เออ ครับ